ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปดูผลงานของตำรวจชุดสืบสวนภาค เก้า ทีมของพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุย
ถามเราชื่อชื่ออะไรเนี่ยเนาะ
ผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า
ธีรชัยนามสกุลอะไรเนาะ
ที่บินลัดฟ้าไปตามจับมือปืนลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
แล้วคิดคิดบ้างไหมก่อนหน้านี้ว่าจะจะ
ค่าหัว หนึ่งแสน บาท ตามแบล็คลิสต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงจังหวัดบึงกาฬกันเลยครับ โดยร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากคาดจังหวัดบึงกาฬตามไปจับได้นะครับ งานนี้สืบภาค เก้า ทุ่มทุนสร้างเลยครับ จับในสงขลาจับในภาค เก้า มันธรรมดาครับ ล่ากันถึงบึงกาฬไปเลยครับ ผู้ต้องหารายนี้นะครับ ชื่อนายธีรชัยเทพจำปาอายุ สามสิบสี่ ปี ชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลา ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี ห้าเจ็ด แล้วก็พาบินลัดฟ้ากลับมาดำเนินคดีที่สงขลานะครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา หลังจากที่หนีคดีมา เก้า ปีเต็มครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี ห้าเจ็ด นะครับ ตอนหัวรุ่งนายธีรชัยได้ร่วมกับพวกอีกสองคนยิงหญิงสาวอายุ สิบห้า ปี ที่นายธีรชัยชอบพอแล้วก็พูดคุยกันอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าหลังๆนี่ฝ่ายหญิงเริ่มทำตัวห่างๆ และก็ไปคบกับชายอื่นครับ ก็เลยนัดมาเคลียร์ใจกันที่ใต้สะพานเลียบคลองรอหนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา แต่ว่าคุยกันไม่เข้าใจครับ ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าฝ่ายหญิงนี่ไม่มีใจให้แล้วด้วยความหึงหวงจึงใช้อาวุธปืนยิงได้รับบาดเจ็บ แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไปนะครับ นายธีรชัยหนีขึ้นไปอยู่กับตากับยายที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬชายแดนไทยลาวครับ ส่วนเพื่อนอีกสองคนถูกจับแล้วนะครับ แล้วก็ถูกศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบสอง ปี สอบสวนนายธีรชัยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ แล้วก็ยอมรับผิดและขอโทษกับคนเจ็บและก็ญาติฝ่ายหญิงด้วยนะครับตำรวจก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางกล่ำดำเนินคดี เดี๋ยวเราไปสรุปเหตุการณ์และก็ฟังเสียงของนายธีรชัยตอนที่ถูกจับและก็คุมตัวกลับมาสงขลา และเสียงของพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าพูดถึงคดีนี้ปิดท้ายกันเลยครับ
ถึงเรารู้ไหมว่าเรามีไม้จับอยู่
รู้ครับ
รู้นะ อืม รู้ว่ามีไม้จับอยู่แล้วถึงรอบนี้มากี่ปีแล้วน้อง
เก้า
เก้าปีอะนะอืม แล้วคิดคิดบ้างไหมก่อนหน้านี้ว่าจะจะจะหมอบตัวนี่คิดบ้างไหม คิดตลอดเลยนะ
รู้ครับ
คิดอยู่นะ อืม
พอมันทำได้ไม่ได้
เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะมันต้องรับรับสอนสอนใช่ไหม
ครับ
อืมถึงมันนี่รู้สึกว่า พอว่านี่แหละรู้สึกว่าโล่งใจไหม
ครับ
นะ
ครับสารภาพ
มันได้มันได้ มันมันได้มันได้เซ็ตนะเซ็ตเหลืองอะนะ
ครับ
คือ คือทางนี้ไปก็มันก็มันก็ตรงนี้ไปนี่ตลอดอยู่แล้วนะ
ครับ
เออ นี่เรานี่เท่ากับว่าเขาลั่งเพื่อนแล้วกันนั่น
ครับ
เขาลั่งเพื่อนแต่ก็มีตรงอยู่ในใจเลยนะว่าติดประมาณเท่าไหร่นะ อืมอืมอืม รู้ว่าได้สักเหลืองอะนะน้องนะอืม
ถึงได้ใช้อาวุธปืนยิง
ชอบครับ
อะไรนะ
ชอบแล้วถึงผิดใจครับ
อ๋อชอบผู้หญิง แล้วก็บอกว่าไม่เขาไม่ชอบไปยังไง
เขาไปกับคนอื่นครับ
อ๋ออ๋อผู้หญิงก็เข้าไปกับคนอื่นทำให้เรามีอารมณ์
ครับ
เลยพาพวกไปยิง อ๋อแล้วธรรมดาคบหากับผู้หญิงคนมานานหรือยังครับ
ไม่นานเท่าไร
อ๋อไม่นานเท่าไหร่นะ อืมแต่วันนั้นที่ว่าได้ทำไมถึงได้ใช้อาวุธปืนยิงก็ตรงที่ว่าคือเขาปั่นใจให้ชายอื่นใช่ไหม
ครับ
อืมครับครับครับ จะฝากขอโทษไปทางญาติอะไรเขาไหม
ทำผิดนะครับ ก็
ว่า
ขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดครับ
อืมขอโทษนะ
ครับมือปืนรายนี้นะครับก็ เป็นราย สำคัญนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับขึ้นทะเบียนเป็นมือปืนรับจ้างไว้นะครับก่อเหตุในท้องที่สถานีตำรวจภูธรบางกล่ำนะครับจังหวัดสงขลานะครับร่วมกับพวกสามคนนะครับใช้อาวุธปืน ฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็ภายหลังเกิดเหตุเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับก็ได้หลบหนีไปส่วนคู่คดีสองคนนะครับทางเจ้าที่ตำรวจเราก็จับกุมตัวศาลพิพากษาลงลงโทษจำคุกไป คนละยี่สิบสองปีนะครับแล้วก็ส่วนนาย ธีรชัยเทพจำปารายนี้ก็หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปอยู่ที่ อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งติดชายแดนสปปลาวนะครับสปปลาวภายหลังจาก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นทะเบียนเป็นมือปืนรับจ้างไว้นะครับมี รางวัลนำจับ หนึ่งแสนบาทนะครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ กำชับให้ ตำรวจภูธรภาคเก้านะครับกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจ ภูธรภาคเก้านะครับดำเนินการสืบสวนนะครับ